Hey yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ คงจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมครับทุกคน <laughs> ไม่ค่อยมีใครดูเลยนะครับช่วงนี้โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะทำให้ดูแล้วกันครับโอเคในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะเก็บเลเวลแชมเปี้ยนกันนะฮะทุกคนครับนี่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ทุกคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับบางคนนะที่ยังไม่รู้นะว่าแชมเปี้ยนมันเก็บเลเวลได้นะฮะเดี๋ยวผมเรียกออกมาให้ดูนะครับทุกคน นี่ทุกคนครับปึ๊บดูครับโกคูของผมนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นพวกใช้ประตูแล้วก็ใช้พลังของเคนนิชินะครับก็นี่เลยนะครับทุกคนมันมีเลเวลอยู่ที่ 401 นะฮะคำถามเกี่ยวกับแชมเปี้ยนก็คือว่ามันฟาร์มเลเวลได้ไหมแล้วก็เลเวลนะครับมันจะตันอยู่ที่เท่าไหร่จากที่ผมถามน้องในดิสมานะครับน้องในดิสเขาบอกว่าแชมเปี้ยนนะครับมันสามารถฟาร์มได้ถึงเลเวล 1,000 นะฮะทุกคนครับคือแชมเปี้ยนอ่ะถ้าเราได้มาแล้วเราไม่ฟาร์มนะครับเลเวลมันจะอยู่ที่เลเวล 50 นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเรียกออกมาให้ดูเลยผมจะปลดล็อกโชว์แบบสดๆเลยนะครับทุกคนว่าตอนได้มาแรกๆเลเวลมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้เป็นเลเวล0ใช่ไหมครับทุกคนพอเราปลดล็อกเสร็จ ปุ๊บเราปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่โกคูแล้วกันนะครับตัว F ก็คือว่าถ้าเราไม่เรียกตัวเดิมกลับนะครับตัวอื่นมันก็จะไม่สามารถเรียกออกมาได้นะครับเราต้องเรียกตัวเดิมกลับมาก่อนนะครับทุกคนเราถึงจะเรียกตัวอื่นออกมาได้นะฮะ โอเคมาเดี๋ยวผมจะฟาร์มเลเวลให้ดูเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมรอมัน cooldown แล้วก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ cooldown เรียบร้อยแล้วนะโอเคผมจะเรียกออกมาเลยกาละนะครับนี่ทุกคนดูกาละครับโคตรเท่ กาละเลเวล50นะครับทุกคนครับก็คือว่าวิธีการฟาร์มนะครับก็ง่ายๆเลยให้เรารับภารกิจนะครับทุกคนตั้งแต่ภารกิจแบบว่าภารกิจง่ายๆจนถึงภารกิจบอสเลยนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ได้เยอะที่สุดก็คือให้เรารับ quest บอสนะฮะทุกคน เราจะได้ทั้งเลเวลแชมเปี้ยนแล้วก็จะได้แชมเปี้ยนตัวใหม่อีกด้วยนะฮะ ก็แนะนำนะครับให้รับ quest บอสแล้วก็ quest เขียวขึ้นไปนะฮะแล้วถ้าถามว่าพี่ครับquest story เนี่ยมันฟาร์มเลเวลแชมเปี้ยนได้หรือเปล่าพี่ก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าตั้งแต่พี่ลองมาทั้งหมด10กว่ารอบนะครับเลเวลแชมเปี้ยนไม่ขึ้นเลยนะครับจากที่พี่ทำ quest story มานะฮะทุกคน มันจะมีแค่เลเวลของเนตอย่างเดียวนะครับที่ขึ้นอย่างอื่นไม่ขึ้นเลยนะครับพี่เช็คหลายรอบแล้วนะแต่ถ้าใครฟาร์ม quest story แล้วเลเวลของแชมเปี้ยนมันขึ้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเพราะว่าพี่ลองแล้วมันแบบมันไม่ขึ้นจริงๆนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบมันไม่น่าจะได้แล้วนะฮะ ก็ ถ้าแนะนำนะครับผม แนะนำให้ใช้กูลตีบอสนะทุกคนเห็นไหม ใช้แค่ skill เดียวเองนะครับ ดูดิทุกคนใช้แค่ skill เดียวเรียบร้อยแล้วบอสเกือบตายเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนวิธีฟาร์มเลเวลของแชมเปี้ยนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเรียกแชมเปี้ยนออกมาให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้ฟาร์มแค่ quest เดียวเท่านั้นนะทุกคนอันนี้ต้องย้ำไว้เลยว่าฟาร์มแค่ quest เดียวโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลเวลกันโอเคครับทุกคนเรียกออกมาเลยกาละเห็นไหมทุกคนครับแค่ quest เดียวเองเท่านั้นนะครับจากเลเวล50ทุกคนดูครับตอนนี้จะไปเลเวลเท่าไหร่ตอนนี้เลเวลยังไหลไม่หยุดเลยนะ <laughs> โอ้โหน่าจะสักประมาณ170ได้อยู่มั้งครับโอเคครับทุกคนก็172นะครับทุกคน quest เดียวเองนะอันนี้ต้องบอกว่า quest บอสนะฮะทุกคนแนะนำให้เป็น quest เขียวแล้วก็ quest บอสขึ้นไปนะฮะ โอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะฮะถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็สามารถบอกมาได้นะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำให้แล้วกันนะครับโอเคครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
It's the dream.